เล่นอย่างนี้ซะ
แม่
แต่นี้พักไม่ได้เพราะอ๋อ
กลับไปนี่ทั้ง ทั้งครกทั้งหม้อนี่ตก
ของแค่นี้
ลั่นบ้านแน่เลยนะเนี่ย
แม่แม่ ทักทุกคนเลยได้แม่แม่ครับที่นั่งอยู่ตรงนั้นไม่คิดว่าจะลุกขึ้นมาร่วมสนุกด้วยกันนะครับ ใช่ไหมครับแม่ครับ <laughs> ก็มีความสุขมากๆครับบรรยากาศของบทเพลงและหน้าเวทีครับกับน้องน้องชายของเราน้องชายของผมหรือว่าลูกของแม่นะครับอาจจะแบบว่าไม่ได้เป็นทางการแบบระบบคอนเสิร์ตแบบเต็มรูปแบบเราเน้นความสัมพันธ์ที่จะมีการพูดคุยมีการร้องเพลงให้กันฟังและร่วมกันร้องเพลงนะครับ
ขอบคุณครับ พี่พี่
ครับ
ขอขอนิดนึงพี่ร้องเพลงริมฝั่งหนองหานได้ไหม จำได้ไหม ฮะ ให้หาหาตัวช่วย
เพลงอีสานที่ร้องไม่ได้
ช่วยช่วยจำเนื้อผมพอ
ผมพี่ร้อง
ฟ้างามยามแลงทางทุ่งหนองหาน
เออเนี่ยพี่ก็ได้แค่ตรงนี้แหละ
อ๋อ
ตอนนี้เพลงอีสานผมไม่ได้เลยจริงๆผมได้แต่เพลงเนี้ยเสียงนกลงหัวจกมันริง จกปิ๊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 กจกจกปิ๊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 กดัง พอเหอะคนละคีย์กันแล้ว
อ่ะโอเค
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยกันไม่เป็นไรน้องไม่ได้แต่แม่แม่ช่วยได้
เดี๋ยวริมฝั่ง ไม่เป็นไรครับ ผมจริงๆผมก็จำได้เลยนะแบบมันไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่
แหมตั้งแต่ไปตั้งแต่ไปเมืองนอกเมืองนามาเนี่ยนะลืมภาษาไทยหมดเลย เดี๋ยวไม่ออกอีก คนออกลืม
อ่ะ
ใช่ครับมานี่ครับ
ขออนุญาตนะ
คุยกับใครอ่ะ
ขออนุญาตโทรศัพท์ขออนุญาตดูนะ
อ๋อ
ไปอ้าวหายไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาอยู่ในโลกส่วนตัวเขาแป๊บนึงนะครับ
ได้เปล่า
โอเคครับ
อย่าไปเปิดกลุ่มไลน์นะ
ไม่หรอก ถือว่าถือว่าถูกครับ
อืม
ไอ้ ความลับเยอะนะเราเนี่ย
เออ
ไม่เป็นไรทุกอย่างมันจะเก็บพี่ครับไม่ต้องห่วง
เออ
เฮ้ยเอาวันนี้
พี่ก็จะเก็บไว้ให้เหมือนกัน
เฮ้ย ไป
ผมบอกตรงๆนะ
ด้วยกัน ไปด้วยกันไม่ได้เนี่ยเราเนี่ย
ผมยอมรับน้องเลยตรงนี้ไม่ใช่ว่าจะมาอวยกัน
ว่า
เขาเก่งขึ้นเยอะแม่ว่าไหม
ครับผม
เขากล้าที่จะพูดกล้ากล้าที่จะเล่นกล้าที่จะแสดงออก
ขอบคุณมากครับ
เขาเก่งมากๆครับ
ขอบคุณครับ
ผมพูดทำไมล่ะ
ก็ชมเนาะอันนี้ไม่ชมเหรอเนี่ย
ชมไม่ได้เสียกำลุกกำลังอะไรเลยแค่ชมน้องจากใจ
อ๋อขอบใจจ้า
เอ๊ะ โอเคครับ
โอเคครับอ่าริมฝั่งหนองหานครับ